สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการไล่หนูภายในบ้านของเราครับ ผมเคยทำคลิปในการกำจัดหนูไปหลายคลิปแล้วครับ แต่วันนี้เราจะมาทำวิธีการไล่หนูภายในบ้านของเรา แล้วเราจะไม่ผิดศีลและก็ไม่บาปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนนะครับ อาจจะไม่กำจัดหนู คือไม่ฆ่าหนูนั่นเองครับ แต่ จะไล่หนูในวันนี้ผมก็เลยทำให้ เอฟ ซี ดูครับ ว่าวิธีการไล่หนูภายในบ้านของเรา ด้วยวัสดุภายในครัวเรือนของเรา ไม่สิ้นเปลือง งบประมาณก็น้อยด้วยครับ ในการไล่หนูให้หนูห่างไกลจากบ้านเรือนของเรา ไม่มาสร้างความรำคาญ ไม่นำเชื้อโรคมาสู่เรา และตัวเราเองและคนในบ้านของเราด้วยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำน้ำยาไล่หนู สูตรประหยัดงบน้อย ด้วยสูตรนี้เลยครับ วัสดุง่ายๆภายในครัวเรือนของเราครับ ตัวนี้อีกแล้วครับคือหอมแขกดูครับ เราจะใช้เพียงแค่หนึ่งหัวเท่านั้นครับ แล้วก็ตัวนี้คือพริก เราจะใช้พริกอะไรก็ได้ครับ แต่ขอให้เป็นพริกแห้งแบบนี้ครับ ในการไล่หนู หอมแขกมีฤทธิ์อย่างไรในการไล่หนูครับ หอมแขกมีกลิ่นที่ฉุนรุนแรงทำให้แสบหูแสบตา หนูก็จะไม่เข้าใกล้บ้านเรือนของเราเลยครับ และตัวนี้รสชาติที่เผ็ดร้อน เมื่อเราฉีดไปแล้วนะครับ ตามที่ต่างๆที่หนูชอบอยู่ หนูก็จะโดนรสที่เผ็ดร้อนหรือว่ารสชาติที่เผ็ดร้อนของพริกนี่ครับ จะทำให้หนูไม่เข้าใกล้บ้านเรือนของเราเลยครับ ด้วยวัสดุง่ายๆ งบน้อย แล้วก็ราคาประหยัดด้วยครับ โดยใช้วัสดุภายในครัวเรือนของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ โดยผมจะใช้ตัวนี้ครับ คือเครื่องปั่นอเนกประสงค์ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ ใช้ครกในการตำทุกอย่างก็ได้ครับ เราจะใช้น้ำจำนวนหนึ่งลิตรครับ เทลงใส่ในเครื่องปั่นอเนกประสงค์เลยครับ แล้วพริกแห้งนี่ครับ เราใช้จำนวนหนึ่งกำมือครับ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นอเนกประสงค์เลยครับ แล้วก็หอมแขกนี่ครับ เราจะต้องมาทำการ หั่นกันก่อนนะครับ เพราะว่าจะให้หอมแขกออกฤทธิ์เต็มที่เลยครับกลิ่นของหอมแขกจะไปทำให้หนูแสบหูแสบตา แล้วก็จะไม่มาใกล้บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ คลิปในการไล่หนูนี่ครับ ไม่ใช่การกำจัดหนู ครับ ใส่ไปแบบนี้เลยครับ ในการไล่หนูแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหนูเข็ดนะครับ หนูก็จะไม่มาใกล้บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ ดูครับ และทำการปิดฝาเลยครับ การปั่นทุกอย่างละเอียดเข้ากับน้ำดีแล้วครับเราจะมาทำการกรองกันเลยครับ โดยผมจะใช้กระชอนในการกรองนะครับ เรากรองเพื่ออะไรครับเรากรองเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนต่างๆนะครับของพริกและหัวหอมนี่ครับไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ครับ เรามาดูน้ำสำหรับไล่หนูภายในบ้านของเราดูครับน้ำจะสีเป็นออกแดงๆเข้มข้นแบบนี้เลยครับ โดยมีส่วนผสมของน้ำจำนวนหนึ่งลิตรหอมแขกจำนวนหนึ่งหัวแล้วก็พริกแห้งนะครับจำนวนหนึ่งกำมือครับรสชาติของหัวหอมซึ่งมีกลิ่นที่ฉุนๆและทำให้แสบหูแสบตาเลยครับ แล้วก็พริกแห้งรสชาติที่ร้อนแรงจะทำให้หนูกระเจิงและไม่กลับมาสู่บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับในคลิปนี้ในการไล่หนูนะครับไม่ใช่การกำจัดหนู บางทีนะครับเมื่อเราไล่หนูไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับหนูจะกลับมาสู่บ้านของเราแต่ถ้าหนูเข็ดนะครับ เมื่อโดนน้ำยาตัวนี้เข้าไปหนูก็จะไม่มากลับมาสู่บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ เราไม่ต้องเขย่าส่วนผสมแล้วนะครับเพราะว่าเราทำการปั่นส่วนผสมเข้ากันดีแล้วครับเดี๋ยวเราไปไล่หนูภายในบ้านของเราจุดไหนที่มีหนูหรือว่าเราคิดว่าหนูอยู่นะครับเราไปทำการไล่หนูกันเลยครับ ครับขี้หนูเต็มเลยครับเนี่ยแถวนี้นะครับนี่ เต็มเลยครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก้อนใหญ่ๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยขี้หนูทั้งนั้นเลยครับนะ สกปรกแต่ว่าผมก็ทำให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามีขี้หนูจริงนะครับแถวนี้แสดงว่าเป็นที่อยู่หรือว่าที่เล่นของหนูนะครับหรือว่าหนูมาหากัดอะไรเล่นนะครับที่มีส่วนผสมของพริกและหัวหอมแขกนี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับตรงบริเวณที่หนูชอบมาอยู่นะครับ ในการใช้น้ำยาแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพราะว่าน้ำยานี้จะมีฤทธิ์อยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับฉีดพ่นไว้แบบนี้เลยครับ ดูครับฉีดไปทั่วๆแบบนี้เลยครับตรงที่หนูชอบมาเล่นแล้วก็ชอบมาหาอะไรกัดกินนะครับหรือว่ามากัดอะไรเล่นนะครับเราฉีดเพื่อป้องกันไล่หนูนะครับเราไม่ได้กำจัดหนูนะครับในคลิปนี้ กองเศษไม้กองวัสดุต่างๆนะครับที่รกๆแบบนี้นะครับฉีดพ่นไว้ด้วยน้ำแบบนี้นะครับ ไล่หนูได้แน่นอนครับ ดูครับ ไม่เป็นอันตรายต่อเรา เพราะว่าเป็นสารที่เราใช้ภายในครัวเรือนของเราอยู่แล้วครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หนูจะไม่มารบกวนบ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ ไหนที่อับๆแล้วก็มีกลิ่นที่ว่าไม่พึงประสงค์แบบนี้นะครับรกๆแบบนี้ หนูชอบมาเล่นและมาหาอะไรกัดเล่นนะครับ เราฉีดพ่นไว้ด้วยน้ำยาตัวนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปในการไล่หนูแบบนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ดูครับรกๆแบบนี้นะครับ หนูชอบมาหาอะไรเล่นและมากัดเล่นนะครับ ดูครับ ฉีดพ่นไว้ด้วยน้ำยาตัวนี้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการใช้หอมแขกและพริกแห้งในการไล่หนูภายในบ้านของเรานะครับ ใช้ได้แน่นอนและหนูไม่มารบกวนทางบ้านของเราอีกต่อไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมในการใช้หอมแขกและพริกแห้งไล่หนูแบบนี้นะครับ เป็นวิถีทางแห่งเกษตรพอเพียง เพราะว่าเราใช้ในสวนของเราด้วยครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ หนูชอบมากัดยอดต้นไม้ของเราทำให้ต้นไม้ของเราเสียหายครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ